ร้านโดรนไทย หมดเวลาทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ ที่ นำโดรนเข้ามาอย่างหนาแน่น แล้วก็เข้ามาใช้บริการของร้านโดรนไทยอย่าง เยอะเยอะเยอะเลยวันนี้ ก็ วันนี้พี่ออฟฟิศก็ขายอะไรหน้าร้านได้ปังมากๆครับ จัดส่งวันนี้ก็ยังคงดุเดือดเช่นเคยครับ ตอนนี้พี่ช่างยังไม่ได้หยุดพักเลย โน่น กำลัง test แบตกำลังลองแบตลูกค้าที่ส่งมาครับ หรือว่าลูกค้าที่นำมาไว้ที่หน้าร้าน ยังไงต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ไงอย่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนคิดถึงโดรนอย่าลืมคิดถึงร้านโดรนไทยกัปตันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ ร้านโดรนไทยยินดีให้บริการครับ